สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ค่ะวันนี้อยู่กับแม่หมอพี่เพียวในการทำนายดวง ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ ผูกดวงมาแล้วมีลัคนาสถิตในราศีสิงห์ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังหรือกดไลค์กดแชร์ กดส่งให้กับคนรักหรือคนรู้ใจ หรือครอบครัวเพื่อนๆฟังกันได้นะคะ เพื่อตั้งรับดวงดาว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกันค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเริ่มทำนายดวงชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายน โดยภาพรวมเนี่ยชาวราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนะคะ ดาวประจำตัวที่ตกมรณะในวันที่หนึ่งถึงสิบสามเมษายนให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเกณฑ์การเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย หรือเป็นช่วงที่คุณนั้นจะมีเกณฑ์การเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดต่างแดน ต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงหลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย คุณจะมีโอกาสที่จะโดดเด่นประสบความสำเร็จเพราะดาวประจำตัวเข้าเรือนสุภาได้ตำแหน่งมหาอุด ดวงเดินทางต่างประเทศทั้งเดือนเมษายนโดดเด่นมากๆเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คุณต้องได้ไปต่างประเทศต่างจังหวัด หรือได้ไปในสถานที่ที่มันไกลจากบ้านจากเมืองที่เราอยู่อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปแล้วกลับมาดีมากเลยนะคะ แนะนำให้เดินทางไกลนะคะ สุภาเนี่ยมันแปลว่าความสำเร็จ ธุรกิจการค้าการเจรจาที่ติดต่อกับ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือมีการโยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าจะมีเกณฑ์การเดินทางไปเที่ยวก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ แต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องของดาวเสาร์ที่ย้ายมาเล็งดวงชะตา ส่งผลทำให้คุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหุ้นส่วน คู่ค้าคู่สัญญาและมีเรื่องปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของคนรัก หรือภาระหนี้สินต่างๆที่แบกรับเอาไว้นะคะ และดาวพุธการเงินเนี่ยตกมรณะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของประกันก็ได้ ประกันชีวิตประกันสุขภาพ หรือรายจ่ายเก่าๆนะคะ หลังจากวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สี่ พฤษภาคม สิบเก้า วันดาวพุธพักองศารายจ่ายเยอะมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมีอะไรที่จะต้องจ่ายบัตรเครดิตค่าประกันบ้านประกันรถ หรือใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง การรักษาตัวก็ได้นะคะ มันเป็นช่วงที่ต้องจ่ายก็ จ่ายเพื่อแก้เคล็ดดวงไปนะคะ ดาวในเรื่องของพันธุนะคะ สุภาก็คือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของครอบครัว เข้าสู่เรือนมอ่าเข้าสู่เรือนลาภะในวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ครอบครัวก็ส่งเสริมให้มีโชค มีลาภ มีความสำเร็จ บางคนอาจจะถูกหวย มีโชคจากเลขบ้านเลขทะเบียนรถอะไรทำนองนี้นะคะ ส่วนดาวพฤหัสนั้นดาวใหญ่ดาวสุภเคราะห์ดาวประธานใหญ่ที่จะทำการยกย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปไปอยู่ในเรือนสุภะนะคะ ร่วมกับดาวประจำตัวด้วยฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายนถึงปลายเดือนนะคะอาถึงประมาณกลางเดือนพฤษภาเลยถือได้ว่าเป็นจังหวะที่ชาวราศีสิงห์ดวงดีมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของการสอบ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เกณฑ์การเดินทางไกล หรือความสำเร็จเข้าไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือได้ว่าจะมีโชคนะคะ ในรอบปีนี้ถือว่าช่วงจังหวะเดือนเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณดวงดีมากๆเลยทีเดียวนะ และดาวศุกร์ดาวการงานอยู่ในเรือนสุภาในวันที่ หนึ่งถึงแปด เมษายน ส่งผลให้การงานนั้นยังต้องเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่ หรือการงานนั้นยังต้องอาศัยความช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือจากเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ และหลังจากวันที่ แปด เมษายนดาวการงานดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในเรือนกรรมะได้ตำแหน่งเกษตร การงานจะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดีนะในเรื่องของงาน การงานก็มีโชคความสุขความสนุกสนาน หรือมีเกณฑ์การทำงาน แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางขณะทำงานด้วยอะไรแบบนี้นะคะ งานที่ทำเป็นกลุ่ม เป็นทีม เป็นจ็อบ เริ่มที่จะมีงานที่มันมั่นคงติดต่อเข้ามาใครว่างงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เรียกสัมภาษณ์งานในช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่งานชุกมากๆเลย ส่วนคนที่ทำงานประจำก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานไม่ทันสักนิดนึงนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะโยนโปรเจกต์อะไรบางอย่างทำให้คุณเนี่ยเกิดสภาวะของความเครียดได้นะคะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพสักนิดนึงในเดือนนี้เกี่ยวกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อโรคประจำตัวเก่าๆ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการออฟฟิศซินโดรมปวดปวดหัวไมเกรนอะไรแบบนี้นะคะ ต้องระมัดระวังให้มากๆเลย โดยรวมแล้วถือได้ว่าเดือนเมษายนเป็นเดือนที่เฮงและดีสำหรับชาวราศีสิงห์โดยเฉพาะในช่วงหลังจากวันที่ สิบเก้า เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำนายจากไพ่กันบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ จากไพ่ออราเคิลในเดือนนี้ การงานของคุณในช่วงเดือนเมษายนนะคะ การงานเนี่ยยังถือได้ว่ายังถูกบ่นถูกดุถูกติง หรือมันจะเจอลักษณะปัญหาที่มาจากเพื่อนร่วมงาน ปัญหาที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายอาจจะต้องมีการรีโนเวท ปรับปรุงผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่าง หรือเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์อะไรบางอย่างนะคะ คุณรู้สึกว่าอำนาจในการตัดสินใจของคุณมันไม่ค่อยมีนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เป็นลูกจ้างเขานะคะ จะทำอะไรก็เหมือนกับถูกติถูกติงไปหมดเลย ส่วนคนที่ทำงานที่มีหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะเจอลักษณะของหุ้นส่วนที่จุกจิกจู้จี้เข้ามาเผด็จการ หรือรู้สึกว่าคุณจะไม่ค่อยมีอำนาจในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของงานสักเท่าไหร่ อาจจะเกิดในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ลงตัว หรือทำให้คุณรู้สึกอึดอัดจากการถูกริดอ่าริทธิรอนริดอ่าริดลิบสิทธิ์เรื่องของอำนาจในการตัดสินใจของคุณได้อารมณ์ประมาณนี้นะคะ การทำงานในช่วงปลายเดือนจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวขณะปฏิบัติงานด้วยนะ งานที่ไม่ประจำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟรีแลนซ์การค้าขาย เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเกณฑ์การเดินทางไกล หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวที่พักตากอากาศ การขายเสื้อผ้าของสวยงามของออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนำเข้าส่งออกในเดือนนี้ถือว่าเฮงมากๆเลยนะคะ และการเงินกันบ้างนะคะ การเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ การเงินเนี่ยมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถยานพาหนะค่าเดินทาง รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเอฟของค่าโทรศัพท์ ค่าบัตรเครดิตต่างๆนะคะ และจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องของการทำบุญทำทานด้วยในเดือนนี้แนะนำให้ไปไหว้ศาลเจ้าจีน หรือขอพรสักการะองค์พระแม่กวนอิม ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ จะส่งผลให้เรื่องของการเงินนั้นราบรื่น และก็จะมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ การที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือ หรือไปขอเงินก้อนมาลงทุนนะคะ เข้าขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะถือได้ว่าให้ผลที่ดีมากๆเลยนะคะ และการเงินเนี่ยในช่วงปลายเดือนมันอาจจะมีวิกฤต หรือการใช้จ่ายเงินเพื่อการรักษาตัวเองระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ ปัญหาเรื่องสุขภาพหรือการต้องจ่ายประกันต่างๆ ด้วยทำให้เงินในเดือนนี้เข้ามากออกมากอะไรแบบนี้นะคะ ยังถือว่าคอนโทรลเงินยาก แต่คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ ความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยความรักสำหรับคนโสดอำนาจเงินเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่ายังผันผวนเอาแน่นอนไม่ได้นะคะ หรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ ทำให้ในระยะยาวแล้วเนี่ยอาจจะต้องอาศัยเรื่องของระยะเวลาแล้วก็การเรียนรู้กันไปนะคะ รู้สึกว่าคุณคนที่คุณจะไปเจอเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของแบบบ้านรวยคนมีอิทธิพลคนมีเงินแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเอาแต่ใจสักนิดนึงแต่ว่าเป็นคนเก่งนะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาเรียนรู้กันไปได้ แต่ถ้าคุณยอมเขาหรือคุณรู้จักการอยู่ใต้อานัตของเขาได้นะคะ หรือชอบคนเป็นผู้นำคนนี้ถือได้ว่าไปต่อได้แต่เขาอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ที่รุนแรงสักนิดนึงก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ คนนี้ก็มีโอกาสที่จะพัฒนา ความสัมพันธ์ได้นะคะในช่วงเดือนนี้ ส่วนคนที่มีแฟนนะคะ ต้องระมัดระวังสักนิดนึงเพราะว่าดาวเสาร์เล็งรักส่งผลให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน บางคนอาจจะแฟนเดินทางบ่อย แฟนทำงานต่างที่ หรือเราทำงานอยู่กันคนละที่กับแฟนก็แก้เคล็ดดวงด้วยการเดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกันเลยนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ เดินทางบ่อยๆ แล้วก็เรื่องของระยะเวลาที่มันไม่ตรงกันดาวเสาร์ที่เล็งรัก อาจจะทำให้ปัญหาเรื่องของความรักเนี่ยระหองระแหงแล้วก็มีเรื่องของภาวะเครียดแล้วก็แรงกดดันค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนในคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ย ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็จะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน แต่คุณจะ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนต่างคนต่างอยู่แล้วก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบางอย่าง เช่นเรื่องของนิสัย เรื่องของระยะเวลาหรืออะไรต่างๆนานาในความสัมพันธ์นะคะ ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ หรือเกณฑ์การเลือดตกยางออกของคนรักของคุณด้วยให้แก้เคล็ดดวงนะคะ ให้ชวนคนรักอาจจะไปทำบุญ ไปบริจาคเลือด ไปทำศัลยกรรมอะไรแบบนี้ก็ได้ เพื่อแก้เคล็ดดวงแล้วก็แก้ชงในเรื่องของปัญหาเรื่องของความรักนะคะ ระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นร่วมกันขณะเดินทางด้วยนะคะ สุขภาพของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ให้ระวังเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นไมเกรนนะคะ หรือคนที่ออกกำลังกายก็ต้องระวังเรื่องกระดูกกล้ามเนื้ออาการเคล็ดขัดยอกอะไรแบบนี้นะคะ หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนั่งนานๆมันก็เกิดอาการปวดเมื่อยนะ โรคแบบออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดบ่าปวดไหล่ต้องเข้าพบหมอนวดหมอนวดต้องเข้าแล้ว อารมณ์ทำนองนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็ไมเกรนด้วยนะคะ โชคลาภของชาวราศีสิงห์นะคะ โชคลาภของคุณในเดือนนี้ให้ไปขอพรพญาครุฑหรือศาลหลักเมืองประจำถิ่นที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ หรือให้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเคหสถานของคุณ อาจจะเป็นพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเช่ามาบูชาให้ไปทำความสะอาดแล้วก็ขอพรเขา และสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงานด้วยนะคะ จะส่งผลทำให้มันเด่นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรือการต้องเข้าติดต่องานที่ต้องแบบเป็นทางการมากๆอะไรแบบนี้ เข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือการได้รางวัลได้รับความนิยมชมชอบอะไรบางอย่าง โปรเจกต์งานหรือสิ่งที่คุณเนี่ยกำลังจะทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งาน การสร้างบ้านการลงทุนหรืออะไรที่คุณคิดจะริเริ่ม ถือได้ว่ามันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วในเดือนนี้นะคะ ซึ่งโชคลาภนั้นมันก็มาจากเรื่องของความเก่ง บวกเฮง บวกโอกาสด้วยนะคะ มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง หรือมีความสำเร็จที่โดดเด่นมากๆเลยทีเดียวในเดือนนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักช่องแชท inbox กันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ